เพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่ารู้ทันจีน อ้างว่ามีขบวนการออกวีซ่าให้นักศึกษาจีนในไทย ซึ่งอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย โดยโพสต์ภาพเป็นข้อความภาษาจีน อธิบายถึงการขอวีซ่านักศึกษาที่มีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือวีซ่าเพื่อศึกษาระดับปริญญา และวีซ่านักศึกษาภาษาจีน เป็นนักเรียนภาษาจีน ซึ่งรูปแบบของการขอวีซ่านักเรียนภาษาจีน ไม่ต้องใช้ใบจบการศึกษาค่ะโดยทั้งสองแบบนั้นมีระยะเวลาการขอวีซ่าที่แตกต่างกัน แล้วก็อ้างว่าถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการแทน ทั่วไปจะทำกันที่แม่น้ำแคว คือเขาระบุเอาไว้เป็นพื้นที่ดำเนินการบอกแม่น้ำแคว อีกจุดหนึ่งคือเชียงราย บอกว่าถ้าทำแถบแม่น้ำแควสามารถรับตราสามเดือนได้ภายในวันเดียว แต่ถ้าทำที่เชียงรายต้องรอสิบห้าวัน หลังได้ตราสามเดือนแล้วต้องรออีกสี่สิบห้าวัน อีกภาพหนึ่ง ภาพนี้เป็นภาพการโฆษณา อ้างว่าเป็นโฆษณาบริการต่อวีซ่านักเรียนที่เชียงราย โดยอ้างว่าจะมีเจ้าหน้าที่พาไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสองครั้ง มีบริการรับส่งโดยไม่ต้องไปเรียน เพราะว่าเป็นการเรียนออนไลน์ โดยตามที่โฆษณาอ้างว่ามีสามแพ็กเกจด้วยกัน หนึ่ง วีซ่าฟรีไม่ต้องต่อราคา ห้าหมื่นสามพัน บาท สอง ทำผ่านวีซ่าท่องเที่ยวราคา ห้าหมื่น กว่าบาท ระยะเวลา สิบห้า เดือน แล้วก็ สาม เป็นการต่อวีซ่าหลังหมดอายุบอกว่าราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท โดยอ้างว่าจะได้รับวีซ่าได้ภายในวันเดียว ระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยในโฆษณาก็ยังระบุรายชื่อมหาวิทยาลัยที่ควรหลีกเลี่ยงในปี สองพันยี่สิบห้า ประมาณ หก แห่ง โดยอ้างเหตุผลที่ควรหลีกเลี่ยงหลายอย่าง เช่น เข้าออกสนามบินมีโอกาสถูกตรวจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าถ้าไปตามรายชื่อมหาวิทยาลัยดังต่อไปนี้จะต่อวีซ่าลำบากค่ะ
ทั้งเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับมีสถาบันการศึกษาหลายแห่งครับที่ถูกพาดพิงออกมาชี้แจงนะครับมีสถาบันการศึกษาบางแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ชี้แจงผ่านเพจนะครับปฏิเสธบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกวีซ่าให้กับนักศึกษาจีนครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยพายัพยืนยันว่ามี เอ็ม โอ ยู กับตรวจคนเข้าเมืองและมหาวิทยาลัยน็อตยืนยันครับว่าทำถูกกฎหมายตรวจสอบได้ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับบอกว่าที่สถาบันมีนักศึกษาจีนกว่าห้าร้อยคนครับสมัครเข้าเรียนหลักสูตรภาษาไทยซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้นหนึ่งปีนะครับเรียนทั้งระบบออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ยืนยันครับถ้าพบนักศึกษาคนใดไม่เข้าเรียนตามเกณฑ์หรือเข้าเรียนไม่ถึงร้อยละแปดสิบของเวลาเรียนทั้งหมดจะส่งเรื่องไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อยกเลิกสถานภาพหรือยกเลิกวีซ่าครับซึ่งที่ผ่านมายกเลิกวีซ่าไปแล้วกว่าห้าสิบคนครับ
เราก็ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าจะเป็นเฉพาะคนจีน หรือว่า ชนชาติใดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนก็สามารถที่จะมาเข้ามาศึกษาแล้วก็ ลงเรียนกับหลักสูตรของเราได้ซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้น เราก็เซตไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงในในหนึ่งหนึ่งปีเพราะฉะนั้น หลักสูตรของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติจากสภา สภาวิชาการ แล้วก็สภามหาวิทยาลัย
เราไม่สามารถที่จะดูได้เลยว่ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยนะครับเขาเขามาด้วยวัตถุประสงค์อะไร แต่ที่สำคัญก็คือว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเมื่อเช็คดูแล้วเขามีคุณสมบัติ เราก็ให้เขามาเรียนตามที่ที่กฎหมายที่ ทางระเบียบของมหาวิทยาลัยหรือระเบียบหลักสูตรนี่อันนี้อันนี้คืออันที่หนึ่งเนาะส่วนที่เขาจะแฝงตัวเข้ามาหรือ ที่เขาจะมาทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้แหละที่สิ่งที่เราน่าเป็นห่วงนะครับถ้ามองว่าเอ๊ะ คนนี้เป็นโอกาสเป็นแนวทางหรือเปล่าที่เปิดโอกาสให้กับคนกลุ่มนี้เข้ามาเราไม่สามารถที่จะคัดกรองได้แต่ทีนี้ถ้าเราจะทำต่อไปเนี่ยเราควรมีระบบคัดกรองที่ดี
พลตำรวจเอกสุรชัยเอี่ยมพึ่งผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับยืนยันนะครับเฝ้าระวังและตรวจสอบผู้ที่อาจใช้ช่องโหว่ของวีซ่านักศึกษาไปทำกิจกรรมอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาครับโดยการอนุมัติวีซ่านักศึกษาจะพิจารณาจากสององค์ประกอบหลักนะครับหนึ่ง สถานศึกษาต้องจัดตั้งถูกต้องตามกฎหมายครับและสองต้องมีหลักฐานยืนยันการเข้าศึกษาจริงนะครับ กรณีพบว่าผู้ถือวีซ่านักศึกษาไม่เข้าเรียนตามหลักสูตรต้องถูกเพิกถอนวีซ่าครับซึ่งที่ผ่านมามีชาวต่างชาติใช้วีซ่านักศึกษาโดยไม่ศึกษาจริงแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมายครับ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวสั่งการให้ปลัดกระทรวงเร่งตรวจสอบมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาจีนเข้ามาศึกษาว่ามีพฤติการเข้าข่ายให้คนจีนสวมวีซ่านักศึกษาหรือไม่ขณะนี้ทราบชื่อมหาวิทยาลัยที่ถูกตั้งข้อสงสัยแล้วพร้อมยืนยันว่าถ้าทำผิดจริงต้องถูกลงโทษโดยพรุ่งนี้จะหารือร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทาง กระทรวงก็จะประชุมกับทางตม.ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ข้อมูลจากทางตม.ด้วย เรื่องวีซ่าเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะ แสดงว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางอวเองก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งทราบข้อมูลใช่ไหมครับ
จริงๆไอ้เรื่องประชุมกับตม.นี่แผนประชุมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันติดช่วงสงกรานต์เขาก็ไม่ว่าง ก็เลยเพิ่งจะได้ประชุมก็จังหวะมีข่าวออกมาพอดีเลยค่ะมันอาจจะแบบ
อ๋อ
อาจจะตำรวจไปให้ข่าวอะไรก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องการเฝ้าระวังอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่เราเราจะประชุมกันอยู่แล้วค่ะ